นักเรียนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวครูจะมาเฉลย เอกสาร Simple Harmonic Motion หน้า สามสิบสาม และ สามสิบสี่ นะครับสำหรับหน้า สามสิบสาม คำถามตรวจสอบความเข้าใจซึ่งจะมีอยู่ สาม ข้อ ข้อที่ หนึ่ง ครับ เมื่อกระตุ้นให้วัตถุแกว่งอย่างอิสระ คาบการแกว่งจะเพิ่มมากขึ้นหรือไม่ เพราะเหตุใดสำหรับข้อนี้นะครับ ถ้าเราตอบตามอุดมคติที่เราเรียนเป็น Simple Harmonic ที่ไม่คิดแรงเสียดทานหรือแรงต้านอากาศเนี่ยคาบจะคงที่ครับนักเรียน เพราะวัตถุแต่ละชนิดหรือว่าแต่ละลักษณะเนี่ยจะมีความถี่เฉพาะตัวที่เรียกว่าความถี่ธรรมชาติครับ ถ้าความถี่เป็นความถี่เฉพาะตัวความถี่คงที่แล้ว คาบก็จะคงที่ด้วยครับ ต่อไปเรามาดูกันที่ข้อสองนะครับ ข้อสอง ในการกระตุ้นให้วัตถุสั่นอย่างอิสระ พบว่าทุกครั้งวัตถุสั่นด้วยความถี่เท่าเดิมเสมอ ความถี่นี้เรียกว่าอะไร คำตอบคือความถี่ธรรมชาติครับนักเรียน ส่วนข้อสามครับ จากกิจกรรมที่สาม การที่ลูกตุ้มที่มีความยาวเชือกเท่ากับลูกตุ้มลูกใหญ่ แกว่งด้วยการกระจัดมากที่สุด เพราะเกิดปรากฏการณ์ใด ปรากฏการณ์ที่เกิดครับ เราเรียกว่าการสั่นพ้อง หรือก็คือเรโซแนนซ์นั่นเอง ต่อไปเราไปดูแบบฝึกหัดที่สี่กันนะครับนักเรียน ข้อแรกครับ จงหาความถี่ธรรมชาติของการแกว่งของลูกตุ้มอย่างง่ายที่ผูกติดกับเชือกเบาที่มีความยาว ห้าสิบเซนติเมตร ในข้อนี้เขาไม่ให้ค่า G มานะครับ ปกติเราจะใช้ G เป็น เก้าจุดแปด เนาะ แต่เพื่อให้ตัวเลขลงตัว มั้ง ครูขอใช้กำหนดให้ G นะครับ ข้อนี้เป็น สิบ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ไปหาความถี่ธรรมชาติครับ จากสูตร F เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง พาย square root G ส่วน L เราก็แทนค่าไปครับว่า G เท่ากับ สิบ และ L เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เพราะว่าเป็นเซนติเมตรนะครับ ศูนย์จุดห้า หาร สิบ จะได้ ยี่สิบ นะครับและก็จะเป็น สี่ รูท ห้า นะครับ ถอด อ่า ไม่ใช่ สี่ ขอโทษ สอง รูท ห้า นะครับ เพราะว่ามันคือ ห้า คูณ สี่ เนาะ ยี่สิบ อ่ะ เป็น สอง รูท ห้า ส่วน สอง พาย ดังนั้นเนี่ย สอง หาร สอง ได้ หนึ่ง นะฮะ คำตอบก็คือ พายส่วน ห้า ครับ หน่วยเป็นเฮิร์ตซ์ อ่ะ ขอโทษ รูท ห้า ส่วนพายส่วน ห้า มาไงเนี่ย รูท ห้า ส่วนพาย หน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะครับ ส่วนข้อที่สองครับ จงหาความถี่ธรรมชาติของวัตถุติดปลายสปริง เมื่อวัตถุมีมวล ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัม และสปริงมีค่าคงตัว หนึ่งพัน นิวตัน อันนี้ก็ให้ข้อมูลมาครบเลยครับ ทั้งมวล M แล้วก็ค่า K ไปหา F ครับ จากสูตร F เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง พาย square root K ส่วน M ครับก็แทนค่าลงไปเลยครับ K ก็คือ หนึ่งพัน M ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง โดย ศูนย์จุดหนึ่ง หาร หนึ่งพัน ครับ จะได้ หนึ่งหมื่น ซึ่งเต้า หนึ่งหมื่น เนี่ย คือ สิบกำลังสี่ สิบกำลังสี่ พอถอดออกมาก็จะเป็น สิบกำลังสอง เนาะสิบกำลังสอง จริงๆแล้วมันก็คือ หนึ่งร้อย นะฮะ ดังนั้น สอง หาร หนึ่งร้อย ก็เหลือ ห้าสิบ แปลว่าข้อนี้ครับ เราก็ตอบ ห้าสิบ ส่วนพายนั่นเอง หน่วยเป็นเฮิร์ตซ์นะครับ มาดูข้อสุดท้ายของหน้านี้นะครับ เพราะมันยังมีหน้าถัดไปอยู่ ข้อสุดท้ายของหน้านี้ครับ ข้อที่สาม นำลวดตรงต่อกับวัตถุไว้กับฐานดังรูปครับ ถ้าดีดมวล M ลวดเส้นใดบ้างจะเกิดการสั่นตามลวด M เพราะเหตุใด สำหรับคำตอบข้อนี้นะครับ ทุกเส้นสั่นตามครับ แต่จะมีอยู่เส้นหนึ่งที่สั่นอย่างรุนแรงที่สุดครับ ก็คือเส้น C สาเหตุครับ เพราะว่าเขามีความยาวเท่ากันกับลวด M นั่นเองครับ ยาวเท่ากัน ดังนั้นคำตอบข้อนี้ครับ เราก็ตอบว่าสั่นตามหมดเลย แต่ C สั่นรุนแรงสุดครับเพราะมีความยาวลวดเท่ากันโอเคนะ และไปดูข้อที่สี่นะครับ ในหน้า สามสิบสี่ ข้อที่สี่ครับ พิจารณารูปกอไก่ ถ้าต้องการให้ลูกตุ้มมีคาบการแกว่งนานขึ้น จะต้องทำอย่างไร ข้อหนึ่งครับ ลดมวล M ข้อสอง ลดความยาว L ข้อสาม เพิ่มความยาว L ข้อสี่ เพิ่มมวล M ลดความยาว L ข้อห้า ลดแอมพลิจูดของการแกว่ง ข้อนี้ครับ เขาต้องการให้คาบมีค่ามากขึ้นก็คือ T มาก ดังนั้นครับ เราไปพิจารณาสูตรที่เกี่ยวข้องกับลูกตุ้มที่เป็นคาบ คาบเท่ากับ สอง พาย square root L ส่วน G ครับ ถ้าพิจารณาจากสูตรแล้วเนี่ย สองพายเป็นค่าคงตัว ค่าที่เป็นตัวแปรต้นก็คือมี L กับ G ถ้าเราเพิ่มให้ L มากขึ้นครับ คาบก็จะต้องมากขึ้น ถ้าเพิ่ม ถ้าลดให้ G ลดลงครับ คาบมันก็จะเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ครับก็คือเพิ่มความยาวลดค่า G ซึ่งข้อที่เป็นลดมวลก็ตัดทิ้งครับ อันนี้ไม่เอา ลดความยาวอันนี้ตัดทิ้งครับ คาบจะลดลง เพิ่มความยาวในข้อนี้ครับ เพิ่มมวล L ลดความยาว อันนี้ก็ตัดทิ้งครับ ลด แอมพลิจูด อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ แอมพลิจูด ไม่เกี่ยวจริงๆ เว้นแต่ว่า แอมพลิจูด นั้นทำให้มุมเนี่ยมันมีค่าเกิน สิบ องศาครับ และถ้ามุมมันเกิน สิบ องศาเนี่ย มันก็จะส่งผล โดยที่มุมมากนะครับ คาบมันก็จะไม่ได้เท่ากับมุมน้อย อาจจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเอง ก็ตัดไป ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบไปที่ข้อสี่ครับ เสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้ไม่ถึง สิบ นาที ติดตามชมคลิปหน้าต่อไปนะครับ บ๊ายบาย